อยู่ลานไม้ยางตลาดครับ ขึ้นไม้เดี๋ยวนี้6 โมงแลงครับ เที่ยวแรกของปีที่ขึ้นไม้ ใส่น้ำตาลมาจะไทยปีบนไทยใส่มาใส่มาพอเปลี่ยนไม้ปุ๊บทีเดียวพอบอกเขาเปลี่ยนออกไป แดงขากันสิพัด ลานไม้ก็จะเอารถเดียวนั่นไปนี่ เอาเล็กไปโลกยโสธร ครับ ร้อยเอ็ดเอาตีมาใส่ไม้กาฬสินธุ์ยางตลาด เหย้าเลยเหมือนเหย้า <laughs> แล้วตีหาไหมตื่นขึ้นแล้วตีหาแลนโอ้ย ไม่อยู่ท่าเรือจักสิไปได้บ่จักลงได้บ่ลงได้จัก ตะเก้าขนาดนี้ก็ตกข้างเด้ไม่ แต่ว่าสำหรับน้ำตาลแล้วคือไปบ่ได้แล้ว บ่เอาแล้วรถโกดังแล้วอยู่ท่าเรือ ลองเบิ่งครับ เริ่ม เที่ยวแรกเนาะ ถ่าย คลิปให้เพื่อนเบิ่งนำ <laughs> วิดีโอนำเที่ยวแรก ได้ไหมครับ แม่ยะแม่ยะ เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว เต็มแล้วเต็มแล้ว
อีกอีก พอ
มื้อนี้ใช้ไม้มากครับกำลังจะเข้าตลาดแค่ เวลา โอ้5 ทุ่ม <laughs> 5 ทุ่มกว่าแล้ว แล้วจะไปเติมก๊าซอยู่ปั๊มหลวงพ่อคูณครับไปตลาดแค่ไปข้างหน้าตลาดแค่ เดี๋ยวขอยางกันครับ มื้อนี้เขาใส่ไม้มาด้วยครับบ่แม่นน้ำตาล เนี่ยใส่ไม้มาจะเป็นลักษณะนี้ครับ แบบนี้ ทั้งข้าง เดี๋ยวขอยางก่อน เดี๋ยวก็กินกาแฟจะปองกัน กินกาแฟดำไปแล้วเด้ บ่อยู่เนาะ <laughs> อันนี้ก่อน ขึ้นก็ไม่นอนได้นอน2 ชั่วโมง จำมา ตาช่างโนนสูงครับ นี่ละ เอามา ทางอีสาน เหนือเขาโคราชของโนนสูงนี่ เขาก็ต้องมาเจอทางนี้ละก่อนครับ สร้างอันแรกเขา เอาเขากระดับไฟปึ๊บให้เพิ่น เพิ่นก็จะได้เบิ่งทะเบียนเห็นทะเบียนเขาชัดๆจะได้จับบ่ผิดตัว <laughs> เออมันที่แยกมันเองแต่ว่าแต่สั่งมันเป็นท่อนเป็นท่อนอยู่นะครับ เอาไปหยุดปึ๊บ ได้จักหน่อยก็ได้เอาไปปึ๊บ เรียกนี่ สิมีผู้นั่งเบิ่งคันเจ้าว่ารับเจ้านั่งอยู่เทิงเขาจะว่าไปได้ยินเสียงหันประกาศให้ไมโครโฟนผ่านนะ จะสนิทชัวร์ 100% ปึ๊บ มันผ่านอ่ะเพิ่นจะบอกว่าผ่าน ยังประกาศ เจ้าก็นั่งบอกอยู่นั่น ถ้าเขาเกิดเขาสิผ่านนี่ไปได้ดิ <laughs> แล้วก็จะเหลืออีกของไอ้สีคิวเรียกว่านี่ สีคิวยังจังยังหลายคนนั่งเฝ้าอยู่หัน เอาหายบ่อัน น้ำหนักรวมเท่าน่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกร่วมกัน50 ตัน60 กิโลไป แล่นเรื่อยๆ60 30แล่นเรื่อยๆที่หัน นั่นแหละคือน้ำหนักเบิดทั้งรถทั้งของทั้งนั้นเนาะ บัดนี้ยิบย่อยกะเป็นบรรทัด มันมีอยู่หกแถวเดี๋ยวมาหัน สั่งแม่ อันนึงสั่งลูกอันนึงสินะ ละอยู่ มันขึ้นมาให้เบิดเนาะ เดี๋ยวไทยเบิ่งอีกครับหอสีคิว เขาเจ้ากับพริกกับพริกบ่หลายพริกกันนะก็ ถึงปั๊มไปแล้วครับปั๊ม หลวงพ่อคูณแล้วเดี๋ยวนี้เขาเติมก๊าซทุกปั๊มเดี๋ยวนี้ ตามวันที่1มาเนี่ยครับ ทุกปั๊มเลยตามระบบเลยผู้ใดบ่มีบาร์โค้ดเติมบ่ได้เลย ต้องมีบาร์โค้ดสแกนบาร์โค้ดมันจะสิเกิดมันจะสิเปิด ไอ้ตู้จ่ายก๊าซอ่ะจะสิทำงานมันก็เติมบ่ได้เลย ถ้ามีบาร์โค้ดเติมปั๊บจะสิทำงานโดยอัตโนมัติของมันเลยอันนี้บ่เปิดให้เลยเบิ่งเพื่อนคันผู้ใด เอาคนกับบ่ทันได้มีเด้บ่มีเบิดล่ะแต่ว่านั่นหาบ่เห็นเสียเสียหาบ่เห็นเสียเขามาขับไม่รถนี่เด้อเพื่อนๆคันบ่นั่น คันบ่หาบ่เห็นบาร์โค้ดเจ้าของแต่ตัวนี้ล่ะหมายเลขอันนี้มันสิมีเนี่ย อันนี้ อยู่ ใบเขียวๆนี่ทีวีนี่ เขามันสิมีเลขรหัสนี่ เขากดเข้าไปมันสิขึ้นเลย ภาษาเบนวงเลยช่อง ละ นี่ละนี่ละ ไอ้นี่มัน นั่นละกดอยู่นี่ละตัวเลขตัวนี้เขากดเข้าไปเลย มันจะขึ้นไปแว่รถบาร์โค้ดขึ้นยนนาโทรศัพท์มันจะขึ้นไปแว่อยู่หน้าโทรศัพท์มาเลยเข้าไก่เขาจ้างปั๊มมาตะเกียนเอา แล้วก็เติมได้นะหมู่บ้านกับ2-3ขั้นตัวหมด อ๋อบอกว่าเฮ็ด ให้ มันก็มันเปลี่ยนใหม่เนาะเบิดปีประสาทบ่ได้เฮ็ดเนาะก็ว่าก็มาเปลี่ยนใหม่เนาะผู้บ่คันฮู้ก็บ่ฮู้เนาะแล้วคนก็มาขับรถ มารับหัวก็ขับจังซี่นะก็บ่คันได้ฮู้ว่าเขาเฮ็ดไปไสเขาไม่แบบไหนจังไดจังซี่นะ ก็เบิ่งกันได้นะเพื่อนๆอย่าลืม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 มากดตัวนี้เลยหมายเลขตัวนี้รหัสนี่ ลางคนปั๊มเด็กปั๊มบางคนก็บ่ได้ฮู้จักเด้แต่ว่าสแกนคือสแกนเด้อต้องเอาบาร์โค้ดมาให้ข่อยสแกนจังได้พุ่นเด้ เนี่ยกดตัวนี้มันสิขึ้นเลยมันสิขึ้นไปแว่เลยนะโทรศัพท์มาเลยครับ นี่แหละครับป้าย เขาแจ้งมาบอกว่าเป็นปีแล้วล่ะนี่ป้ายเขาจะไปบอกไว้นี่จะมีบาร์โค้ดแบบนี้ เขาสิมีเป็นกระดาษ A4 มาที่เขาในเฮาน่ะ ผู้เขาต่อยเฮาน่ะ เฮาอยากเสียเฮาก็เฮ็ดถ่ายไว้ในโทรศัพท์เฮาไป ตั้งปั๊มเขาจะว่าสแกนเอาดอกบัดนั้นเวลาเฮาเปิดให้เขาเบิ่ง โอ้ยบุญโญเล่นตลกอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
กำลังสิส่งขึ้นเขา
เป็นหยัง
เพิ่งรุ่นนั่น <laughs> เป็น หลุดเป้งเลงเลยเพื่อน โอ้ยเป็นยังอีกแล้วลูกหมากหลุดได้นี่เห็ดปุกเล็กปุกเล็กเลยขั้นเจีย
นี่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 
นะ
อันนี้รูดนี่
โอ้ยจะดันน็อต มาเกียร์รถ นี่บ้านมาเทศบ้านเขาลอยอยู่ไป นี่ รักสิเค้นเจียรักสิไล่ส่งขึ้นเขา หลุดตกลกลง ไป เห็นไหมเออเดี๋ยว เห็นไหมครับ ตกลงมาข้างล่างบ่ฮะเอ้ยบุญอยู่เอ้ยตัวเสืออาจจะเป็นก็เป็นมันซื่อๆดิ ก็ได้ โอเคครับโอเคได้ครับ ไป ก่อนขึ้นเขาไปได้มาครับปากช่อง1 วันพันเหตุการณ์นี่ดีครับเพื่อนๆคุณโยนี่แต่ละมือนี่ นะครับข้างล่างขึ้นเขานี่แหละ เบิ่ง เอ็ด เบิ่งน้ำกันตะกี้ได้ขึ้นเจหนึ่งไปแล้วครับบางพันเห็นเจหนึ่งเจสองความสร้างความควานไปแล้วเจหนึ่งมันเนี่ยเจหนึ่งได้อัดเติบอยู่เลย แต่ว่าขึ้นได้สบายอยู่ บางพันเห็นเฮ็ดออกมา เบิ่ง นี่เจ็ดด้วยนี่ ว้ายเจ็ดพันนะ พี่ได้มันเจ็ด เพราะว่ามาติดท้ายเขาครับมาจะขึ้นเบิ่ง บ่ได้ส่งมาเด้เอาเข้าว่าหันเฮาก็เฮ็ดเฮาแค่ก็เจียอยู่ตีนเขาเนาะบ่ได้ส่งมาเลยเข้าบ้านเขาสิส่งมาแหละที่แรกก็ได้ ว่าจะขึ้นว่ามันจะขึ้นได้เกียร์ใดนะ นะบ่ได้ส่งนี่เนี่ยเขามอบบ่ได้มาเด้เนี่ย เกียร์สามครับ กำลังเหลือๆอะไรนะ เกียร์สามคันเร่งก็เหยียบไปประมาณ 60% มึงดูรอบอยู่ประมาณที่2,000แสดงว่ากำลังเหลือๆเลย 50-60% เห็นไหมถ้าคันเร่งบ่ได้เหยียบไรเลย เรารอบที่เปีย เกียร์สองโอ้เกียร์สามซ้ำไหม <laughs> เกียร์หนึ่ง ยิงไม่ได้ส่งมาจังแบบนี้ซ้ำอยู่ตีนเขาคาดขึ้นมาเนี่ย กำลังดีกำลังดี เนี่ยออกมาแล้วสามหัวออกมาแล้วขอทางแล้ว เฮาก็สิลบให้มารถโอ้พี่ เขาลบให้ ใช่ผมวางแล้วมารถวางแล้วมาเลย กลุ่มนี่ <laughs> สามคัน เอาไปยังแบ่งกันผู้ใดลบได้ก็ลบผู้ใดผ่อนได้ก็ผ่อนให้กันก็บ่มีปัญหาดอก กันต่างคนต่างมายอมกันก็มาค้ำกันอยู่กลางเขายัง เขามีแต่38 36เลยเขาจะความมึงด้วย มึงด้วยโย่ อยู่เล่น3หมดเลยครับเพื่อนๆ ความฮ้อนก็โอเคความฮ้อนก็บ่ขึ้น ปกติ นี่ความฮ้อน เกียร์3ครับสบายสบาย ล้านแจ้งคิวล้านใหม่ครับ ออกจากนี่ก็ลงไปอีกจากล้านบัวก็ตามก็3ล้านข้างใน ล้านเทิงนี่ล้านแจ้งคิวเลยนี่ มาก็มาหอดครับ เบิ่งรถเบิ่งรถที่พอยแม่ <laughs> มืออื่นเดี๋ยวลงบ่เดี๋ยวลงอยู่ว่ามืออื่น มาแน่ ขุดกล่องไม่เห็นว่าคุณเพื่อน พูน บิดอยู่ไปใหม่อยู่นะคุณดู ตอภูเขานี่ เอ้ยบ่นั่นก็บ่ซ้ำขึ้นน้ำตาลเนาะเพื่อน เอ้ยฮัดเติมกาดพอกันนั่นมาขึ้นนี่ปอมลุมบ่คุณพ่อใหญ่นี่ <laughs> เอาต่อหอดด้วยกัน ลานบนลานบนไม่มันบ่มีหม่องเท่แล้ว แต่น้ำตาลอยู่ดีเขามาเล่นใหม่ เดี๋ยวนี้เวลา6 ทุ่มครับ เอาลงใหม่อยู่ศรีราชาแล้วประมาณ3 ทุ่มกว่าๆแลนมา เดี๋ยวนี้เขาอยู่เทิงทางด่วนมอเตอร์เวย์เส้นที่ออกไปพระราม2ครับขึ้นจากบางนามาแล้ว จะไปใส่เหล็กอยู่บางบอนครับ เอกชัยบางบอน มาเบิ่งกันนี่เพื่อนๆพี่น้องเอ้ย มลพิษโอ้ยทางนอกไหม ปานหมอกว่าเป็นหมอกเลยนี่ ไปใส่เข้ามามลพิษซะไป <laughs> กล่องเขียนบ่ จอดตั้งทางด่วนครับ รถจอดไล่หลายไป ฟังคนฟังพี่ ตะกี้เขาเจ้าไม่จอดเด้ มันบ่ไหวคนจอดนอนหลาย ห่วงทั้งทางด่วนเนาะมันลงบ่ได้เนาะมันจังฮ้อนเนาะธรรมดาล่ะ ว่ากันไอ้เฮากะ พออยู่พออย่างครับเพราะว่า ลงไปแล้วหามันอย่างหัว ตั้งแต่หาหมองปลาเลยถ้าไปจอด เพียงจะมามื้ออื่นเช้าวะติ มื้ออื่นเช้านี่ รถติด ครับมาเข้าไปหมองรถติดซ้ำครับ หนึ่งที่เวลาสองรถติด ถ้าว่าสิไปให้มัน ได้ ก่อน รถติดเวลานะครับไปสักวันไปเลยละ บรรยากาศ ขึ้นสะพานได้นี่ แล้วฮะจังไปพ้อกันไหมครับ อยู่ ทางลงผมจะไปนอนพุ่นหล่ะครับนอนหลังโรงงานเพื่อนผมยังนอนแล้ว ถ้าเวลาเลยครับบัดนี้จะพ้อกันไหมแล้วคลิปหน้าเนาะ พ้อครับ ใส่เหล็กไปขอนแก่นครับ อำลาครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆครับเพื่อนที่มากันครับอย่าลืมครับรถพ่วงสายล่องสวัสดีครับ